นี่นะครับมีดเล่มที่ผม กรีดอยู่นะครับ มีดนะครับ ผมมีนาตันหนึ่งข้อมานะครับผมว่าข้อดู รูปทรงด้วยมีด คมมีดน้อยนะครับ นี่นะครับรับเสร็จเมื่อกี้ก็มาถ่ายดูนะครับผม เดือยไม่ได้ เย้ยนะ ไม่ได้ยาวนะครับ เดือย เล็กนะครับผม เล็กกลมมุนนะครับ นี่นะครับ รูปทรงก็ ประมาณนี้ครับผม เล่มนี้เป็นดวงแปดสิบนะครับผม ผมคิดอยู่นะครับ ครับก็มาใต้ดูเลยนะครับผม กด ขอบคุณหมาครับผมที่เข้ามานะครับ